ไว้ก่อน
อ่ะพี่งั้นเดี๋ยวพี่ขออัปเดตเรื่องกระแสข่าวเมื่อวานหน่อยที่ส่ง
ครับ
ที่พี่วีไป
ตัวแทนไปเรื่องไต่สวนมูลฟ้อง
ครับ
อ่ะที่มาที่ไปของอันนี้ที่เราเออมีตัวแทนไปไต่สวนละ
ครับ ก็เป็นเป็นเป็นคดีเนี่ยแหละครับผมที่ที่ให้ตัวแทนไปแทนครับก็เป็นคดีหมิ่นประมาททั่วไปเนี่ยแหละครับผมก็มีหลาย
ครับผม
ๆ เคส เมื่อวานก็เป็นหนึ่งในเคสที่ที่เราทำการฟ้องไปหลายเคสอยู่พอสมควรครับผมก็เข้ากระบวนการทางตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้ทางตัวแทนเป็นคนไปทำหน้าที่เรียบร้อยแล้วครับ
จริงๆมันรุนแรงขนาดไหนคะพี่บี
จริง ๆ พี่ว่ามันถามถามถึงความรุนแรงมันอาจจะไม่ได้โอเคมาเอฟเฟกต์แบบทำร้ายร่างกายพี่หรืออะไรอย่างงี้ครับผมแต่จริง ๆ มันคือความความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือความเสียใจมากกว่าครับผมความรู้สึกมากกว่าอะไรเงี้ยครับที่ที่คนเหล่านั้นพิมพ์มาคือมันไม่ใช่แค่ด่าว่าทอเราอย่างเดียวมันมันลามไปถึงคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนรอบตัวเราด้วยอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าเออในฐานะที่พี่เป็นลูกคนหนึ่งในฐานะที่พี่เป็นเพื่อนคนหนึ่งพี่ก็อยากจะออกมาปกป้องคนรอบตัวพี่เหมือนกันครับผม
เสียความรู้สึก จริงๆทั้งหมดมันมีกี่เคสพีที่เราจะต้องฟ้องหรือว่านี่เป็นการรวมเคสฟ้องทีเดียวเลย
ไม่ครับอันนี้อันนี้จะเป็นแยกเคสออกมาครับผมก็ที่จริงมันมีหลายเคสมากๆก็นี่ก็เป็นหนึ่งใน
เนี่ยเคส
อาจจะประมาณสิบเคสอะไรอย่างเงี้ยครับผม
หลายๆเคส แต่ถ้าถ้าทั้งสิบถือว่าถ้าทั้งสิบเคสพี่จะฟ้องหมดทุกเคสไหมหรือว่าฟ้องเฉพาะเคสจำเป็นจำเป็น
ก็ ที่จริงพี่ว่าก็เคส by เคสแหละครับผมเคสไหนที่โอเคเราไม่ยอมกันเราก็โอเคดำเนินคดีตามกฎหมายอะไรก็ว่ากันไปครับผมเคสไหนที่โอเคเราตกลงคุยกันได้ว่าโอเคคุณจะไม่ทำแล้วนะหรือว่าคุณจะอะไรอย่างงี้ก็
นะฮะ อ่า
โอเคครับผมก็ไม่มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นครับ
ที่เจรจาไปมีเยอะไหม
จริงเราได้คุยเออได้มีคุยบ้างไหม
ก็มีครับมีเยอะพอสมควรครับผม
เขาว่ายังไงบ้างเวลาที่เขาคุยกับเราพี่เขาแบบ
ที่ให้ เออที่
ขอโทษเยอะอะไรอย่างงี้
อันที่เวลาเราให้อภัยเขาอะ
ครับจริงๆพี่ว่าคือถามว่าพี่โกรธเขาไหมพี่พี่ไม่ได้โกรธเขานะครับแต่พี่แค่รู้สึกเสียใจมากกว่ากับสิ่งที่เขาทำ
อืม
แต่ว่าเราเวลาเราเจรจาเจรจาเขาเนี่ยเวลาเราคุยกันเราก็รู้สึกว่าโอเคเขาขอโทษเรามาเราก็รู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเลยเราสิ่งเหล่านี้เราให้อภัยได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมอืมเขาก็จะพูดเชิงประมาณว่าแบบเออเขาทำไปโดยที่เขาอาจจะยัง รู้เท่าไม่ถึงการอาจจะเป็นช่วงนั้นอาจจะเป็นแบบโอเค bad day ของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ครับผมแต่พี่ว่าจริงๆตรงเนี้ยมันมันไม่เกี่ยวกันเลยเนาะหมายความว่าจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือจะตั้งใจทำหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยพี่ว่าการที่เราใช้โซเชียลมีเดียตรงเนี้ยข้อดีมันมีเยอะมากแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เป็นหนึ่งในข้อดีตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมพี่ก็ฝากตรงนี้แล้วกันว่าจริงๆแล้วมันคือเรื่องของการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าครับผมเออถ้าคุณคุณ เคารพเราเราก็อยากจะเคารพพวกคุณทุกคนเหมือนกันเหมือนได้แบบทุกๆคนนั่นแหละครับ
อืมเหมือนเราแบบฟ้องให้เป็นตัวอย่างใช่ไหมคะให้ดูว่าเป็นยังไงเลย
อืม ก็ไม่ไม่ถือกับเป็นตัวอย่างหรอกครับผมพี่ก็ทำดำเนินคดีตามกฎหมายอันนี้อะไรอย่างนี้ไปนั่นแหละครับอืม
แต่เราเราเคสนี้เราฟ้องตีเป็นมูลค่าความเสียหายทางจิตใจเราประมาณเท่าไหร่อะพี่
ก็
เออสิ่งสิ่งที่เราแบบ
ก็เคสนี้แหละครับ
เคสนี้ เยอะไหมเราตีเป็นมูลค่าความเสียหายทางจิตใจเยอะมากน้อยขนาดไหน
พี่พี่
พี่บีกระซิบ
ก็ก็เสียใจเยอะเสียใจเยอะครับผมฟองพี่ว่าเงินไม่ได้เกี่ยวหรอกครับเงินเงินสุดท้ายพี่ได้มาพี่ก็เอามาไปบริจาคทั้งหมดอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือสัตว์พิการไม่ว่าจะช่วยเหลือแบบไถ่โคใช้ชีวิตโคกระบือไปอะไรตามโรงพยาบาลอะไรเงี้ยพี่พี่เอาเงินทั้งหมดที่ได้มาจากตรงเนี้ยหลังจากแบบหักค่าใช้จ่ายคือหักค่าทนายอะไรก็ตามอย่างเงี้ยแล้วอะพี่ก็ไปบริจาคให้หมดอยู่แล้วครับผมไม่ไม่คิดจะเก็บเงินจำนวนนี้พวกนี้ไว้หมดแล้วครับ
เออแต่ใจเออ เกี่ยวกับเออ อืม อย่างเคสนี้ศาลประทับมูลฟ้องเลยใช่ไหมพี่ที่เราไปไต่สวนเมื่อวาน
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีไปคุย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีต้องไปคุยอีกรอบหนึ่งครับผมแล้วก็เอ่อยังไงพี่ว่าเดี๋ยวเราอัปเดตกันผ่านทางโซเชียลมีเดียของทาง
ที่ไม่คือ
พีพี-กฤษฏ์ Entertainment ได้เลยครับ
แล้วมีโอกาสไปไกล่เกลี่ยไหมฮะตรงขั้นตอนไกล่เกลี่ยตรงตรงต่อหน้าศาลหรืออะไรเงี้ย
ครับที่จริงก็มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยแหละครับผมก็อาจจะไปไกล่เกลี่ยกันต่อหน้าศาลครับผม
หลังจากนี้ถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรแบบนี้อีกเราจะดำเนินการอีกไหมคะหรือว่า
ก็เรื่อยๆแหละครับผมหมายความว่าเราก็มีทีมหลังบ้านทีมทางบริษัทเราอยู่แล้วที่คอยเช็คคอมเมนต์อะไรต่างๆอยู่แล้วครับผมก็ถ้าสมมติมันเข้าข่ายว่าโอเคมันมันไม่ใช่เรื่องจริงด้วยมันเป็นแบบว่าเรื่องที่กล่าวหาเราหรือว่าเป็นสุดท้ายมันกระทบคนรอบตัวพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะให้ทีมทางทีมจัดการทั้งหมดครับผม
อืมแปลว่าเราดำเนินคดีไปแล้วแต่ก็ยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะพี่
ก็มีพี่ว่ามันมีเรื่อยๆแหละครับมันมันมันคงเป็นไปไม่ได้ที่แบบพี่จะบังคับให้ใครมาโอเคชอบเรารักในตัวเราได้ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าโอเคเขาก็ต้องอยู่ในขอบเขตของเขาด้วยเราก็ควรจะเราก็อยู่ในพื้นที่ของเราตรงนี้ครับผมก็อยากให้พื้นที่ตรงเนี้ยมาแสดงมาให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าครับผมอย่าอย่ามาทำร้ายอะไรกันเลยครับ
อืมก็คือที่พี่ทนไม่ได้คือเหมือนแบบว่าพาดพิงไปถึงคุณพ่อคุณ
ถึงคนอื่น
ใช่
แม่ไป
คือบุคคลที่
ก็ส่วนใหญ่ก็หลักๆ
ถึงทุกคน
สาม
จะเป็นแบบพาดพิงถึงตัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละครับผมที่กับครอบครัวพีอะไรอย่างเงี้ยที่พี่รู้สึกว่าเออสิ่งเหล่านี้มันไม่โอเคจริงๆคือถ้าจะมาว่าพีคนเดียวอะไรเงี้ยพี่โอเคพี่พอจะรับได้เพราะอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริงพี่รู้สึกว่าโอเคพี่ก็ไม่มาอยู่แล้วพี่ก็ไม่ได้เก็บสิ่งเหล่านี้มาใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับผมแต่พอมันไปถึงแบบคุณพ่อคุณแม่ด้วยมันไปถึงคนรอบตัวเพื่อนๆพี่ด้วยอะไรเงี้ยคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากให้ลองมองกลับกันบ้างว่าสุดท้ายถ้าสิ่งเนี้ยมันเกิดกับคนที่คุณรักบ้างอะไรเงี้ย คุณจะตัวคุณเองคุณจะรู้สึกยังไงครับ
อย่างการไกล่เกลี่ยเนี่ยมันเคส by เคสไหมคะหรือว่าบางอันก็คือยอมไม่ได้เลย
ก็เคส by เคสเนี่ยแหละครับผมแล้วแต่คนว่าบางคนก็ไม่ยอมบางคนก็ยอมอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้คือไม่ได้อยู่ที่ตัวพีด้วยนะครับหมายถึงอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วยครับผม
สิ่งที่พี่อยากให้เขาตระหนักรู้ในเรื่องเนี้ยเกี่ยวกับสิ่งที่เราฟ้องอะคืออะไร
อย่างที่พี่พูดเลยครับมันคือเรื่องของการให้เกียรติพี่ว่าตรงนี้คือจบเลยหมายความว่าถ้าเราให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ต้องในฐานะคนเพื่อนร่วมงานหรือในฐานะในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอย่างเงี้ยครับผมที่เราก็เราควรจะมาเจอกันด้วยด้วยมูดที่ดีเราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่แล้วไม่ว่าพี่เขาจะทำงานอะไรเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ยครับผมก็ขอให้ทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกันในฐานะมนุษย์ที่อยู่บนโลกนี้พร้อมๆไปด้วยกันครับผม
มีเคสที่ไม่ยอมหรือว่าปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
เคสที่ไม่ยอมหรือปฏิเสธนะครับก็จะเป็นเคสเนี้ยแหละครับผมที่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 ไปทางขึ้นศาลเนี่ยแหละครับอืมก็เดี๋ยวจะมีการไกล่เกลี่ยกันอีกรอบหนึ่งครับผมอืม
ทุกวันนี้จิตใจแข็งแกร่งมากแค่ไหนคะพี่เราเราเองแบบ
กิน ซีพีโบโลน่าก็จิตจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆค่ะพี่
ความแซ่บมันช่วยได้ใช่ไหม
ความแซ่บมันความเผ็ดมันก็ช่วยเราได้อะบางทีอะไรเงี้ยเราจะลืมเรื่องร้าย
โอเคนะโอเคแล้ว
ๆครับขอบคุณครับ